โปรโมชั่นเดือนตุลาคมครับสำหรับคนหารถ MPV ต้องคันนี้เลยครับ Toyota Innova รถยอดฮิตของ The Exclusive Motor ของเรานะครับ รถคันนี้สวยจัดนะ สีขาวมุกยอดนิยมเลยนะครับ และที่สำคัญภายในลูกค้าเขาตกแต่งมา ลูกค้าท่านเดิมตกแต่งมาดีมากนะครับนี่ เจ้าของเดิมตกแต่งมาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ
Wow.
อันนี้หุ้มเบาะหนังสีครีมสวยเลยนะ แล้วหุ้มหมดเลยทั้งคันนะครับ รถสวยจัดเลยนะ สภาพเดิมๆนี่ล้างตั้งอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้นี่ดูทั้งคันสวย แล้วก็ตัวนี้ Innova นี่ดีนะ มีโต๊ะด้วยนะเดี๋ยวนี้มี 2 เบาะเลยนะครับ มีโต๊ะให้ด้วย แอร์แถว 2 แถว 3 แอร์แยกอิสระ ดีมากนะครับ รถสวย น่าใช้นะครับ คือถ้าเป็นรถครอบครัวนั่งแบบ 7 คนแนะนำเลยเพราะเป็นเบาะแถว 3 ด้วย อันนี้นั่งได้จริงนะ เนี่ยเห็นไหมฮะแอร์แถว 3 ก็มีมาให้ โอ้โห สุดยอดเลย คือขนาดขนคนได้ขนของพื้นที่ยังมีเหลืออย่างนี้นะครับ น่าใช้นะครับ รถคันนี้บอกให้ก่อนโปรโมชั่นโคตรคุ้มนะครับ ขับฟรี 90 วันนะครับ และราคาขายถูกมาก 699,000 บาทเท่านั้นเอง